สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจการเดินทางอันยาวนานของทองคำ ว่าทรัพย์สินชนิดนี้กลายมาเป็นหนึ่งการลงทุนที่นิยมในปัจจุบันได้อย่างไร ทองคำเป็นที่รู้จักและมีมูลค่ามายาวนับหลายพันปี ตั้งแต่ยุคโบราณ มนุษย์เราจึงรู้จักการใช้ทองคำเป็นเครื่องประดับ หรือแม้แต่สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของอาณาจักร การสะสมทองคำนั้นเคยเป็นวิธีแสดงอำนาจทางการเมืองและทางเศรษฐกิจของผู้นำ แต่การลงทุนในทองคำนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและปลอดภัยเสมอไป ราคาทองคำมีความผันผวนตามตลาดโลก และการคาดการณ์ทิศทางของราคาทองยังไม่มีความแน่นอน นักลงทุนจึงต้องมีความรู้และความเข้าใจการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ สรุปแล้วทองคำไม่ได้เป็นเพียงโลหะมีค่าที่เป็นเครื่องประดับ แต่ยังเป็นทรัพย์สินที่มีความหมายทางเศรษฐกิจ และมีความสำคัญในฐานะการลงทุนที่ปลอดภัย อย่างไรก็ตามนักลงทุนทุกคนควรตระหนักถึงความเสี่ยงที่พร้อมมากับโอกาสเสมอ พวกคุณรู้ไหมครับ ทำไมการลงทุนทองคำนั้นคือการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะในโลกปัจจุบันมีความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งเศรษฐกิจที่ผันผวนและอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำและปลอดภัยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างมองหา วันนี้ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับการลงทุนทองคำ ซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกที่มีความมั่นคงและปลอดภัยที่สุดในปัจจุบัน ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในทุกวิกฤต ในขณะที่ตลาดหุ้นผันผวนและอสังหาริมทรัพย์มีความเสี่ยงจากฟองสบู่ ทองคำกลับกลายเป็นทรัพย์สินที่คงคุณค่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดของโลก ทองคำนั้นสามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ เราทุกคนทราบกันดีว่าเงินเฟ้อสามารถกัดกินมูลค่าของเงินสดได้ เมื่อมูลค่าของเงินลดลง มูลค่าของที่เราต้องการอาจจะไม่พอใช้จ่าย แต่ทองคำนั้นกลับมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อ การลงทุนในทองคำนั้นง่ายกว่าที่คุณคิด เพราะในปัจจุบันการลงทุนในทองคำไม่ได้จำกัดเฉพาะการซื้อทองคำแท่งหรือเครื่องประดับเท่านั้น คุณสามารถลงทุนในทองคำผ่านกองทุนทองคำ เอส ที เอฟ หรือซื้อขายทองคำออนไลน์ได้ สรุปแล้วการลงทุนทองคำนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยคุณปกป้องความเสี่ยงทางการเงินในระยะสั้น แต่ยังเป็นการลงทุนที่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว หากคุณมองหาทางเลือกในการป้องกันความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน ทองคำคือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ